อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนที่น้องมาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบ Vacation Story นั่นเองอ่ะโอเคก็ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า เราเนี่ยจะไปทำอะไรก็คือวันนี้เนี่ยเราจะ ไปที่เครื่องบินกันนะของเราทุกคนเราจะไปบินกันดีกว่าทุกคน โอเครู้สึกว่าตอนนี้นะจะมีคนอยู่ทั้งหมดสิบคนนะทุกคนโอเคตอนนี้เรา teleport ไปนะครับนะโอเค มาแล้วนะครับผมมาทุกคนโอเคเนาะตอนนี้ก็คือ warp มาแล้วนั่นเองโอเคมาซึ่งนี้เนี่ยเราได้เป็นหมายเลขของ เก้า ดี นะครับโอเคเนาะทุกคนโอเค เดี๋ยวตามหาก่อนเลยแล้วกันเนาะทุกคน อันนี้ต้องมีแน่ๆ เก้า จี เก้า เอฟ เก้า อี โอเคนี่แหละทุกคนเขาเขามีลูกศรชี้เราอยู่เนาะโอเคนั่งเลยดีกว่าเนาะ นั่งเลย อ่าโอเคทุกคน เขาบอกให้เราเนี่ยนั่งเนาะ ก็คือให้เราเนี่ยหาที่นั่งของตัวเองให้เรียบร้อยแล้วทุกคนเพราะถ้าเกิดเราไม่เพราะถ้าเกิดเราเนี่ยไปนั่งที่นั่งของคนอื่นใช่ปะคือเราก็นั่งไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เขาให้เราเนี่ยทำการ อะไรวะ take off ก็ไม่มีครับตรงนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็ให้เราเนี่ยอยู่เฉยๆไปก่อนละกันนะทุกคน มันจะมีเวลาทั้งหมดเอ่อยี่สิบก็ก็คือเกือบหนึ่งนาทีเวลาอีกประมาณ เท่าไหร่เนี่ยสิบห้าวิสิบสี่วิสิบสามวิ สองวิสิบเอ็ดวิสิบวิ เก้าวิแปดวิ เจ็ดวิหกวิห้าวิสี่วิโอเคมาทุกคน รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนโอเค เฮ้ย เราไม่สามารถที่จะออกมาได้หรือเปล่าเราจะต้องทำการนั่งหรือเปล่านะทุกคนเพื่อทำให้เราเพื่อทำให้เรามีโอกาสรอดชีวิต นั่งดีกว่าทุกคนเพราะคิดว่าเกิดเรานั่งเนี่ยเราจะมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่านะทุกคนโอเค นั่งไปเลยเนาะทุกคนโอ้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เดิมนะครับเออ กัปตันเนี่ยเขาบอกว่า Hello passenger ยินดีต้อนรับนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันจะ ขอให้เธอเนี่ยรู้สึกดีกับกิจกรรมนี้กันแล้วกันบนเครื่องบินแห่งนี้ได้เลย เอาแต่นี่คือห้องอะไรเอ่ยอยากรู้จริงๆว่าแบบ มันเป็นห้องอะไรเออ อันนี้ก็จะเป็น shop มาทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะ ซึ่งพวกนี้มันจะต้องเสีย Robux ด้วยนะครับเออ แย่จริงๆว่ะ มันจะมีที่เราไปอยู่หรือเปล่านะ โอเคทุกคนรู้สึกจะไม่มีอะไรเฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วว่ะทุกคนแย่แล้ว มืดขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ยโอเคบอกเลยว่า ยากแบบเนี้ย ก็ เป็นเนื้อเรื่องอะเนาะแบบแนวเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวใช้ได้เลย ตอนนี้คือเราอยู่คนเดียวไง ตอนนี้คือเราไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เพราะว่าเราเราไม่อยากตายไงเออทุกคน โอเค เรามานั่งที่เดิมของเราดีกว่าเนาะทุกคน โอเค ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่รอดก็ได้เนาะทุกคน โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น โอ้ my god เพราะเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ไม่งั้นเราจะตาย โอเค ได้เลย เพราะเกิดเราอยู่ที่นี่เราเราจะตายก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายาม เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ jump scare ด้วย น่ากลัวเนี่ย บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆ โอเคทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ผีมันจะ เอ้ย โอ้โห jump scare แล้ว อ้าย รู้สึกว่าตอนนี้เราจะเหลือสีเหลืองแล้วนะครับทุกคน เออง่ายคือเลือดเราหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเออ ทุกคนแย่แล้ว คือเราจะรอดไหม ถ้าแบบสมมติว่าเกิดไฟมันติดแล้วนะครับ แสดงว่าผีเนี่ยมันไปแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ผียัง jump scare อยู่เลยนะครับทุกคน เอาง่ายคือ jump scare ไม่หยุดเลยอะทุกคน ทำไมมันนานจัง เฮ้ย จะตายไหมเนี่ย กลัวตายจังเลย มันก็กระพริบไม่หยุดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ ทุกคนก็ยังไม่หายกระพริบเลยเนาะ รู้สึกว่าตอนนี้ผีก็ jump scare อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับตอนนี้ สงสัยเราต้องไปนั่งที่ตัวเองแล้วมั้ง เราถึงจะรอดโอเค กว่าผีมันจะไปเนาะทุกคนก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละ โอเค ก้าวดีเนาะทุกคนก้าวดี perfect พวกเราเนี่ย มีทักษะในการชีวิตรอดที่ดีมากๆ และจะขอโทษด้วยกับบางอย่าง หืม อะไรขอโทษอะไรเหรอ เราจะต้องทำการไปที่พิซซ่า ไปร้านพิซซ่าเหรอ เพราะมันอร่อยดี อะไรเนี่ย ให้พิซซ่ามาแล้ว โอเค กินพิซซ่าก่อนเลยดีกว่า จะได้ทำให้เราเนี่ย เพิ่มเลือดได้ อะไร เดี๋ยวนะ ไม่นะ เออ ซีรีส์ อะไรวะซีรีส์ ยังไงอะไม่ใช่ ไม่ใช่พนักงานคนนี้เนี่ย เขากลายเป็นผีตอนกลางคืนนะ ตอนแบบไฟดับอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นนั้นจริงโคตรน่ากลัวเลยนะครับทุกคน โอเค นั่งรอก่อนเลยเนาะทุกคน เนี่ย ซี อี โอ Pilot แล้วทุกคน Hello everyone นี่นี่สวัสดีทุกคน วันนี้เนี่ย ฉันเป็น Pilot ฉันเป็น ฉันจะพูดเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ที่นี่นะทุกคน เอ่อ จุดจุดจุด ว่าแต่พวกเธอเนี่ยชอบอยู่ที่นี่กันหรือเปล่า เพราะว่าพวกเธอไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ฉันขอโทษด้วย แต่ฉันขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ฮะ ยังไงเนี่ยงง อะไรอะ แล้วมันสั่นๆไม่สั่นๆหยุดสั่นๆไม่หยุดเลยอะทุกคนดูดิ สั่นไม่หยุดเลย จะรอดไหมเนี่ย มันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ๆตรงนี้ บอกเลย มันต้องมีอะไรเกิดแปลกๆเกิดขึ้นแน่ๆ มันน่ากลัวนะทุกคน น่ากลัวมากๆ เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห respawn ไม่แล้วครับคุณผู้ชม โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เท่านี้แหละทุกคน ก็พาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบ Vacation Story อะทุกคน โอเค ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ตายเร็วซะด้วยสำหรับใครอยากรู้นะว่าจะจบเป็นยังไงก็ให้ทุกคนเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนาะเออ แล้วมาแล้วเจ้าของหรือว่า pilot เนี่ยเขาจะมาบอกหน้าที่ในบางอย่างโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ถือว่าภารกิจวันนี้คือ fail มากเลยทุกคน เพราะว่าตาย ตายเร็วมากๆเลยอ่ะทุกคนมันไม่ถึงไหนเลยอ่ะเรื่องเรื่องอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ยเล่นได้ดีกว่านี้ก็อาจจะกลับมาถ่ายคลิปแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะทุกคนมาแบบแก้มืออีกรอบหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ